ขอแรงๆพุ่งแรงๆเลยเงี้ยวถึงแล้วอุ้ย ไม่เป็น damage เลยครับทุกคนลงพอดีเป๊ะสวยมากนายโคตรเก่งอีกรอบไหมอีกรอบไหม สวัสดีทุกคนนะครับผมวันนี้อยู่กับผม DZERO นะครับวันนี้นะครับทุกคนผมจะมาเอาชีวิตรอดนั่นเองนะแต่ไม่ได้เอาชีวิตรอดธรรมดานะครับทุกคนครั้งนี้เราอยู่ในโลกที่แบบว่ามัน super Amazing Spider-Man เลยนะครับผมทุกคนนี่เลยนะโดยดูครับทุกคนโลกสวยมากทุกคนเป็นไงบ้างมีทรายสีชมพูทรายสีเฮ้ย ดินลอยไปไหนวะ เฮ้ยช่างมันทุกคนดูนี่สิต้นไม้โอ้โหผมชอบโลกแบบนี้มากเลยว่างๆผมจะมาเอาชีวิตรอดในโลกแบบนี้ดีกว่ามันแบบน่าตื่นเต้นน่าท้าทายดีอันดับแรกตรงเนี้ยป่าตรงนู้นมันมืดมากครับทุกคนแต่ตรงเนี้ยก็สวยดีตรงนี้เป็นป่าโล่งๆเสียงอะไรปะมีเสียงพวกสัตว์อะไรพวกนี้ด้วยนะครับนี่มีแมวน้อยแล้วตรงนู้นก็เป็นป่าอีกโอเคประมาณนี้เดี๋ยวเราตัดไม้ก่อนเลยนะเดี๋ยวผมจะตัดไม้เลยนะครับทุกคนนี่จึงได้อันนี้คือต้นไม้ต้นปาล์มนะครับทุกคนเฮ้ยแป๊บนึงครับเฮ้ยทุกคนต้นปาล์มลอยมาจากไหนอะเฮ้ยผมตัดครั้งเดียวมันมาเรื่อยๆเลยทุกคนสุดยอดอันนี้คือต้นไม้อะไรอ่ะอันนี้น่าจะเป็น อะไรอ่ะมาโฮกานี่ต้นอะไรอ่ะไม่รู้สิเอ้ยเดี๋ยวผมจะไปเกาะนู้นเอ้ยมันเข้าตัวใหม่ครับทุกคนเดี๋ยวผมจะไปเกาะนู้นนะครับเราได้ปาล์มแพงมาครับทุกคนเสียงอะไรอ่ะเสียงนกแก้วเดี๋ยวผม เอาทำเรือไม่ได้เหรอเฮ้ยเสียงอะไรอ่ะเสียงอะไรวะเฮ้ยทุกคนผมทำไม้ไม่ได้เอ้ยผมทำเรือไม่ได้ไม่ใช่ไม้นี้ไม่ได้อ่ะแย่แล้วโอ้โหแล้วผมจะไปเกาะนู้นยังไงอ่ะเฮ้ยใครดึงวะเฮ้ย เอ้า ลอยมาตรงนี้ได้ไงวะอ้าวเอ้ยเดี๋ยวผมไปตรงนี้ก่อนผมจะเอาเรือโอ้โหผมจะไปอีกเกาะหนึ่งให้ได้นะครับทุกคนรีบรีบรีบทำเรือก่อนแล้วกันแล้วก็เราก็จะไปอีกเกาะหนึ่งนะครับคือปกติมาครับทั่วไปนะผมแบบทะเลมันอาจจะไม่ได้กว้างมากเฮ้ยอ๋อนกฟลามิงโก้อ๋อโอเคคือโลกมาครับมันอาจจะไม่ได้กว้างมากนะผมแบบโลกปกตินะแต่โลกเนี้ยมันจะ gen แบบเฮ้ยใครทุบเนี่ยเฮ้ยเขาให้ไม้มาขอบคุณมากเลยขอบคุณมากเลยเราจะไปนี่นะเราจะไปอุ้ยสักคำเรืออะไรมาเยอะแยะวะเนี่ยโอ้โห ความผิดพลาดสวัสดีสวัสดีสวัสดีเราจะไปเกาะนู้นน่ะเอาอ่านก่อน เราชื่อสมหมีโอเคสมหมีสวัสดีเราจะไปเกาะนู้นนะอ๋อนายจะไปด้วยเหรอโอเคมาเลยมาเฮ้ยทุกคนปกติไหมครับมันไม่เจนแบบนี้นะดู ผมยังปลื้มกับการเกิดของโลกนี้นะครับนี่ไปเกาะนู้นดีกว่าสวยงามมาสวยงามบอกเลยมีต้นไม้ด้วยครับต้นไม้เกิดตรงเนี้ยนะก็แบบสมจริงเฮ้ยนายทำไรนายทำไรอู้เราเข้าป่าช้าแล้วครับทุกคนเฮ้ยนายบินได้เฮ้ยมันเดินบนน้ำเฮ้ยนกฟลามิงโก้เดินบนน้ำเว้ยมาแล้วถึงแล้ว ติดเฮ้ยนายเห็นไหมนี่เป็นทรายสีชมพูเอ้ยทำไมมันขุดยากวะ pink sand อะไรไปผมมีป้ายเลยครับโรสป่านี้อันตรายไหมนายหิวไหมเริ่มหิวเลยดิเริ่มหิวแล้วเริ่มหิวแล้วโอ้ยมี เนื้อกระต่ายขอบคุณมากเลยเอ้ยนกยาไม่ทำร้ายหรอก มันคือนกอะไรอ่ะนกธรรมดาสีฟ้าเฮ้ยนกฟลามิงโก้แล้วเพื่อนนายไปไหนเนี่ยเฮ้ยเดี๋ยวผมเดินเข้าป่าไปนะครับทุกคนว่าจะเจออะไรแปลกๆหรือเปล่าผมว่าต้องเจออ่ะป่าลึกเนี่ย เฮ้ยเอ้ยนายมาแล้ว เอ้ยเราอยากสร้างบ้านลอยฟ้า เออว่ะผมไม่มีบ้านลอยเอ้ยใช่จะนายจะสร้างบ้านเอ้ยใช่เราจะสร้างบ้านโอ้โหคำถามตรงกันเป๊ะสร้างบ้านลอยฟ้า เฮ้ยเสียงซอมบี้โอ้ป่านนี้มันไม่ปลอดภัยผมได้ยินเสียงซอมบี้แล้วนั่นไงโอ้โหป่านนี้ไม่ปลอดภัยครับนาย เอ โอ้เฮ้ยทุกคนรีบออกจากป่านี้ มาทำไมโอ้อุ้ยดาบขอบคุณมากแล้วเราจะสร้างบ้านลอยฟ้าเดี๋ยวผมว่าผมจะสร้างบ้านลอยฟ้าฮะนายจะโยนอะไรให้โอ้ขอบคุณมาก โอเคไปเฮ้ย อ๋อบ้านโอ้สุดยอดนายมีบ้านลอยฟ้าไหมอ่ะไม่มีก็ไม่เป็นไรหรอกเราอยากนานๆทีเราจะสร้างบ้านลอยฟ้าไงเพราะเราไม่เคยสร้างบ้านลอยฟ้าดูนะครับทุกคนแบบว่าเราอยู่ในป่าหรือใช่ไหมแบบมันเหมือนบ้านพักตากอากาศในป่ามันไม่ใช่ตากอากาศมันตากป่าเฮ้ย โอ้โห magic เอ้ยนายพาเราลอยแล้วเอ้ยเรานายเป็นนกฟลามิงโก้อะไรปะเฮ้ยเอาลงก่อนอย่าลงก่อนเอาลงค่อยๆลงค่อยๆลงค่อยๆลงโอ้ยใจหายหมดใจหายเบิร์ดนายทำอะไรอ่ะอะไรอ่ะอะไรเรือลอยฟ้าเหรอโอ้บินแล้ว ว้าวโอ้นายค่อยๆพาลงค่อยๆค่อยๆค่อยๆโอเคโอ้นกฟลามิงโก้พิเศษเอ้ยนี่มันเรือลอยฟ้านี่หว่าครับทุกคนเฮ้ยทำเป็นบ้านได้เลยนะอ๋ออันนี้เป็นป้ายเอ้านกหายไปไหนวะทุกคนดูนี่สิเรือลอยฟ้าทุกคนไม่แบบมันเป็นเรือบน เฮ้ยอะไรอ่ะมีอันนึงนายจะพาเราไปใช่ไหมโอเคโอ้โห ผมโคตรเป็นอิสระทุกคนก็มันก็สบายดีนะเฮ้ยอันนี้คืออะไรนายพาเราไปค่อยๆค่อยๆค่อยๆใจเย็นนะเฮ้ยปล่อยเราเลย โอ้สุดยอดเฮ้ย ได้ นกได้ พาเรากลับไปเลยนะถ้าได้ยินก็พาเรากลับไปนะโอ้โห นายทำอะไรเนี่ย ไม่เป็นไรครับเก็บของก่อนเหมือนเขาจะพิมพ์อะไรนะอ่านว่าเราขอโทษเราผิดเองอ๋อไม่เป็นไรเฮ้ยนายจะกลับพาเรากลับขึ้นไปด้านบนเฮ้ยได้ไข่เฮ้ยนี่ผมได้ไข่ฟลามิงโก้เฮ้ยนายคลอดลูกอ๋อ นายออกไข่อ๋อ เฮ้ยจะสะบัดหน้าทำไมเนี่ยนาย เฮ้ยผมได้ไข่ฟลามิงโก้มานายวางเฮ้ยนายเนี่ยลูกนายเลยเนี่ยเอานายอยู่ไหนน่ะเนี่ยไข่ฟลามิงโก้ เฮ้ยนายจะมีลูกกันนะเราเป็นตัวผู้เอ้ยแต่นี่มันเป็นไข่ฟลามิงโก้อ่ะนายเอาไข่ฟลามิงโก้มาให้เราดูหน่อยดิ สงสัยเป็นเพื่อนเราเอาไม่เกิดเฮ้ยนายนี่ลูกของนาย ยินดีด้วยเย้ โอ้โห ไม่ใช่โว้ยก็มันเป็นไข่นกฟลามิงโก้นกฟลามิงโก้มันก็มีอยู่ตัวเดียวอย่านะจะทำอะไรอีก อย่า นั่นไม่ใช่ลูกนายใช่ไหมนี่ก็ฆ่าเลยกันมันเป็นฟลามิงโก้เหมือนนายนะให้เราฆ่าไหมค้างอุ้ย อะไรอ่ะอุ้ยนายฟลามิงโก้แป๊บนึงนะมันดูฟลามิงโก้ก่อนนายไม่สนเราฆ่านะเขาฆ่านะเผ่าพันธุ์ของนายเลยนะเว้ย เอานะจัดนะ3 2โอเค นายจะ โอเคไปเราเดินเองได้อันนี้คือหออะไรวะหอแบบสังเกตการณ์ป่ะ ไม่ได้มันตกลงมาแบบนี้ได้ไงน่ะ หอไอเฟลไม่ใช่หอไอเฟลหอ อะไรวะเขาเรียกว่าหออะไรอ่ะเฮ้ยนายอะไรเนี่ยทำสวนสนุกอ่ะดูแป๊บนึงทุกคนไปดูก่อนอู้สวนสนุกสวนสนุกเฮ้ยนายพาเราเล่นหน่อยดิอู้ทุกคนค่อยๆลงค่อยๆลง มาไหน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 ต้องจัดแล้วครับรถรางรถรางรถไฟรถไฟไปเลยนายมาแข่งกันมานั่งด้วยกันดิเอ้ย ยังไม่ทันพูดอะไรเลยโอ้ทุกคนวู้เสียงดังมากลดเสียงก่อนถึงแล้วถึงแล้วถึงแล้วพอ ปึ๊บ นายมาแข่งกันเฮ้ยนายมานั่งด้วยนายนกฟลามิงโก้นายนั่งเป็นไหมไปกดเลย ไป โอ้มาเลยครับทุกคน แงว แงว เอ้าเฮ้ย มันผ่านมาได้นี่อ้าวโดนกินโดนหัวกินไปแล้วเฮ้ยนายทำแบบนี้ได้ไงเนี่ย จะพาไปไหนเอก นายจะพาเราไปไหน ทำไมติดแงกอยู่บนอากาศอ่ะอ้าวเฮ้ย เอาตกไปแล้วโยนเราทิ้งทำไมเนี่ยเราทำอะไรให้ เอาเรากลับขึ้นไปเอากลับขึ้นไปเฮ้ยผมยังไม่ได้ดูไอเรือสีแดงเลยนายพาเราไปดูเรือสีแดงหน่อยดิเนี่ยเรือใบสีแดงไปไปไป ลำนี้ลำนี้นี่แหละเขาเรียกว่าสีแดงรู้จักสีแดงไหมโอเคปล่อยค่อยๆปล่อยนะใจเย็นนะโอ้โอเค นี่เป็นป้ายเขียนว่า do not use when airship moving อย่าใช้งานมันนะเมื่อเรือมันทำงานเอานายหายไปไหนอะเราอยู่นี่นายจะทำอะไรอันนี้คืออะไรอะอันนี้นายจะสร้างอะไรเพิ่มมันคืออะไรเอ่ยโอ้โหค้างเลยอุ้ยเฮ้ยนายนี่เป็นบ้านร้างเฮ้ยปราสาทร้างอ๋อนี่คืออะไรอะเฮ้ยทุกคนเผาอยู่ด้วยอะไรเผาไม่มีเลยนะ เฮ้ยติดใจอันนี้คืออะไรครับเฮ้ยนายมีกล่องด้วยไม่มีอะไรเลย อันนี้เป็นห้องโอ้นายพาเรามาบ้านร้างทำไมเนี่ยปราสาทร้างเนี่ยเราจะดึงเราเหรอนายเราจะตายแล้วไม่มีอาหารน่ะเอาดึงเราไปทีแล้วติดใจแมงมุม โอเค พูดถึงน้ำได้ลาดโอ้ บรรยากาศสวยงามโอ้ย เฮ้ยเมื่อกี้ผมเห็นอะไรครับเห็นเลยในน้ำเลยอ๋อมันไม่ใช่อะไรนี่หว่าโอ้โหฟลามิงโก้สนุกใหญ่เอาเข้าไปเอาเข้าไปเอาเข้าไป นายทำอะไรให้เราอีกนายยืนนิ่งทำไมอ่ะเฮ้ยโอ้ปล่อยแล้ว โอ้ อันนี้คืออะไรอ่ะบ้านเบื้องต้นบ้านแบบเริ่มต้นโอ้ ทำไมบ้านมัน มีรูปภาพด้วย เฮ้ยนายจะลงไปด้านล่างทำไมนายจะวางTNTแกล้งเราเหรอฮะ ดูจากทรงน่าจะใช่ครับทุกคนนกมันเหลี่ยมนกมันเหลี่ยมอ่ะนกมันเหลี่ยมเฮ้ยเอาอย่างเงี้ย เอาเข้าไปเล่นอะไรวะ ไหนไหนไหนทำอะไรไปเลยบิว เฮ้ยนายส่งเราขึ้นไปด้านบนหน่อยแบบว่าจอดเราด้านล่างแล้วแบบเราอยู่ตรงนี้ใช่ป่ะนายก็บินพาเราบินขึ้นไปด้านบนบนเรือนู้นน่ะ ขอแรงแรงพุ่งแรงๆเลยเงี้ยว ถึงแล้วอุ้ย ไม่เป็น damage เลยครับทุกคนลงพอดีเป๊ะสวยมากนายโคตรเก่งอีกรอบไหมอีกรอบไหมไปตรงนู้นไหมตรงนู้นตรงนู้นตรงนู้นขอแบบนุ่มๆนะ โอ้ โอ้ไม่นุ่ม ตายทุกคน ถึงเลยปิดคลิปเลยเราตายมาหลายรอบให้นานเลยนะ มาอ่านก่อน จบคลิปแล้วกันนะครับทุกคน เราไปก่อนนะเราต้องไปดูแลหมู่บ้านนกชมพูซีนกชมพู่ซีโร่โอเคโอเค โอ้ bye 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 นะ bye bye โอ้มีหมู่บ้านให้ดูแลด้วยเฮ้ยนาพาส่งเราขึ้นไปอีกรอบสนุกดีว่ะขอบินบินฮาฮานุ่มๆส่งไปด้านบนแบบนุ่มๆอ่ะไปไป เราจะส่งไปตรงไหนบอกเลยด้วยตรงนี้ใช่ป่ะตรงนู้นเหรอเอ้ยกอดลอยฟ้าครับทุกคนไปไปขอนุ่มๆขอนุ่มๆโอ้นุ่มเกินโอเคครับทุกคนอย่าลืมกันไลค์คลิปนี้ถึง 1,000 ไลค์ให้ผมด้วยนะครับกดติดตามกดกระดิ่งให้ผมด้วยนะใครอยากให้ผมทำอะไรทุกคนคอมเมนต์มาเลย bye bye ส่งแล้วก่อนว้าว bye bye